เทศกาลทานเจค่ะ คุณครูไปซื้อซาลาเปาเจที่โรงเจเต็งฮกตัวในเมืองอู่ทองมานะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ตอนนี้คุณครูแช่แข็งไว้ได้สองวันและ วันนี้จะขอทานอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ระหว่างทานสดกับแช่แข็งรสชาติจะเป็นอย่างไรมาร่วมทานกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ นี่ค่ะคุณครูจะขอนำเสนอเปาเจค่ะ ตอนนี้เป็นเทศกาลทานเจนะคะ ที่โรงเจเต็งหกตัว เขาก็ได้มีการทำขนมหรือซาลาเปาเจจำหน่ายกันนะคะ คณะที่ทำนี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคหบดีค่ะ มาร่วมแรงร่วมใจกันทำเปาเจจำหน่ายนะคะ ก็คุณครูก็เข้าไปอุดหนุนมาแล้วนะคะ ตอนนี้คุณครูก็จะมาทานค่ะ มาทานค่ะ ก็แช่ตู้เย็นไว้นะคะ แช่ตู้เย็นไว้ได้สองคืนแล้ว เดี๋ยวตอนนี้คุณครูก็จะมาทานกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆมันโถกับซาลาเปาที่เราแช่แข็งไว้นั้น รสชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเอาซาลาเปากับมันโถเนี่ย เบรกก่อนนะคะ มันโถฟักทอง แล้วก็ซาลาเปาหลากหลายไส้นะคะ เดี๋ยวเรามาลองทานกันเลยค่ะ เนื้อนุ่มมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะนี่ อันนี้เป็นไส้หน่อไม้ ว้าว